สวัสดีครับ ข่าวล่าสุดวันนี้ 18 กันยายน 2568 นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ท่านผู้ชมครับ กูบอกเลยนะ นี่มันไม่ใช่แค่การปะทะธรรมดา แต่แม่งคือเกมการเมือง เกมทหารที่เขมรมันเล่นกันอย่างโจ่งแจ้ง อนุทินพูดตรงๆ เลยว่า ตอนนี้พื้นที่ชายแดนอยู่ภายใต้กฎอัยการศึก ทุกอย่างขึ้นตรงกับฝ่ายทหาร ไทยเราไม่ได้มานั่งเจรจาเล่นๆ แต่ให้คนที่อยู่ด่านหน้าเป็นคนตัดสินใจเต็มมือ แต่ประเด็นคือ ฝั่งกัมพูชามันยังไม่หยุดโชว์ละครน้ำเน่า ส่งเด็ก ส่งผู้หญิง ส่งพระมาเป็นโล่บังหน้า เหมือนจะป้ายสีว่าไทยเราใจร้าย แต่กองทัพไทยเราไม่รอช้าครับ ประกาศชัดเจนแล้วว่า จากนี้พวกกูไม่ใช่ผู้ใหญ่ใจดีอีกต่อไป ใครที่ก้าวเข้ามารุกล้ำดินแดนไทย พวกมึงโดนแน่ รถพร้อม แก๊สน้ำตาพร้อม กระสุนยางพร้อม ใครยั่วยุ ใครละเมิด จับยัดชำเตทันที เพราะพวกกูเตรียมรถขนผู้ต้องหาให้พวกมึงแล้ว เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ ไทยเราควรทำนานแล้ว มาฟังข่าวหัวข้อที่ 1 กันครับ อนุทินโยนเกมให้ทหาร นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชา กูฟังและแทบจะสำลักน้ำลายตาย อนุทินออกมาบอกว่า เรื่องนี้ให้ทหารเป็นคนจัดการ เพราะตอนนี้พื้นที่มันอยู่ภายใต้กฎอัยการศึก อำนาจการตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่กองทัพ พูดง่ายๆ คือ นายกไม่ได้ลงไปลุยเอง แต่โยนทั้งเกมให้ทหารเต็มๆ แต่กูถามจริงๆ เถอะครับ มึงเป็นนายกแล้วนะ แล้วถ้ามีทหารไทยเจ็บตาย มึงจะตอบประชาชนยังไง จะบอกว่าอำนาจอยู่ที่ทหาร แล้วปัดความรับผิดชอบไปเหรอวะ มันไม่ใช่ไง เพราะตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มันคือคนที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดต่อหน้าประชาชน ไม่ใช่แค่ยืนอยู่ข้างสนามแล้วตะโกนสั่ง และที่แม่งบอกว่ายังไม่ได้เข้ามาบริหารเต็มตัว อันนี้ยิ่งโคตรขัดหู พูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ ประชาชนเขาเลือกมึงมาเพื่อรอเป็นนายกตัวจริงก่อนเหรอ ไม่ใช่ปะ พอเข้ามาแล้วนี่คือของจริง ทุกนาทีแม่งคือชีวิตคนไทยที่ชายแดน ไม่ใช่เวลาให้ซ้อมบท กูบอกเลยครับ ถ้าจะเป็นผู้นำต้องกล้าออกหน้ารับทุกดอก ไม่ใช่เอาแต่โยนไปให้ทหารทำเอง และตัวเองยืนหล่ออยู่ข้างเวที เพราะนี่ไม่ใช่เวทีประกวดเดอะสตาร์ แต่มันคือสนามรบที่เดิมพันด้วยเลือดและศักดิ์ศรีของชาติ หัวข้อที่ 2 ยังไม่บริหารเต็มตัว หรือแค่หาข้ออ้าง ท่านผู้ชมครับ กูบอกตรงๆ เลยนะ อนุทินพูดว่าผมยังไม่ได้เข้าไปบริหารราชการแผ่นดินอย่างเป็นทางการ อ้าว แล้วตอนนี้มานั่งเก้าอี้นายกประเทศไทยอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะครับ นี่มันไม่ใช่เวลาให้มานั่งซ้อมท่องบทพูดนะเว้ย คนที่ชายแดนแม่งเจอปืนจริง ระเบิดจริง กระสุนจริง เลือดออกจริง ไม่ใช่ละครน้ำเน่า แล้วนายกดันพูดออกสื่อเหมือนตัวเองยังเป็นตัวสำรองในทีมชาติ ฟังแล้วกูนี่แทบจะกดรีโมทปิดทีวีเลย คำมั่นสัญญาที่ว่า ถ้าได้เข้ามาบริหารจริง จะรับฟังผู้ปฏิบัติที่ชายแดนโดยตรง เอ้า แล้วตอนนี้หูหนวกอยู่เหรอ เสียงปืน เสียงระเบิด เสียงคนเจ็บ มันก็ดังก้องอยู่ทุกวัน จะรอฟังวันไหนวะ หรือจะรอให้มีคนตายเป็นกอง แล้วค่อยลุกขึ้นมาทำหน้าที่ ประชาชนเขาไม่ได้อยากฟังสัญญาลมๆแล้งๆหรอกครับ เขาอยากเห็นนายกที่ทำงานจริง ไม่ใช่นายกที่ซ้อมบท และบอกว่าขอเวลาอีกนิด เดี๋ยวจะเล่นจริง สรุปสั้นๆ ถ้าเข้ามาแล้วต้องทำงานให้สมเกียรติ ไม่ใช่พูดเหมือนกำลังทดลองงานอยู่ในบริษัทเอกชน เพราะนี่คือประเทศไทยทั้งประเทศ ไม่ใช่ร้านกาแฟเล็กๆ ที่จะลองชงแล้วค่อยคิดเก็บตังค์ทีหลัง หัวข้อที่ 3 การเปิดด่าน อย่ามาเพ้อฝัน ท่านผู้ชมครับ กูได้ยินแล้วแทบจะปาแก้วแตก อนุทินออกมาพูดเรื่องการเปิดด่านชายแดนว่า อย่าเพิ่งไปคาดเดา เอ้า นี่คือวิธีบริหารประเทศหรือการเล่นเกมทายใจวะ ถามจริงๆ ตอนนี้ชายแดนไทยกัมพูชาแม่งเดือดไฟลุกขนาดนี้ ใครมันจะกล้าไปพูดถึงการเปิดด่าน ชาวบ้านแถวหนองหญ้าแก้วยังวิ่งหลบแก๊สน้ำตาอยู่เลย ฝั่งกัมพูชาก็เอาเด็ก เอาผู้หญิง เอาพระมาเป็นโล่ สร้างภาพออกสื่อเหมือนตัวเองโดนรังแก แล้วไทยเราจะนั่งรอเปิดด่านต้อนรับพรมแดงให้อีกเหรอ นี่มันไม่ใช่เรื่องค้าขายเล็กๆ นะ แต่มันคือความมั่นคงของชาติ เพราะถ้ามึงเปิดด่านตอนนี้ ก็คือเอาประตูบ้านไปเปิดให้โจรเดินเข้ามาหยิบของฟรีๆ ต่อหน้าต่อตา และประชาชนฝั่งไทยแม่งก็จะเป็นเหยื่อเต็มๆ ผู้นำที่กล้าๆ หน่อย ต้องพูดให้ชัดครับว่า ไม่มีการเปิดด่านอะไรทั้งนั้น จนกว่าจะเคลียร์ปัญหาชายแดน จนกว่าความมั่นคงของไทยจะปลอดภัย 100% ไม่ใช่มาพูดอ้อมโลกเหมือนกำลังขายฝันให้คนฟัง แล้วทิ้งไว้กลางอากาศว่าอย่าเพิ่งคาดเดา เพราะสุดท้ายคนที่คาดเดาไม่ใช่ใครหรอกครับ แต่คือชาวบ้าน ทหาร ตำรวจที่ชายแดน ที่ต้องคาดเดาทุกวันว่าจะมีระเบิดลงหัวเมื่อไหร่ หัวข้อที่ 5 ฮุน มาเน็ตฟ้องโลก แต่ไทยต้องไม่หมอบ ท่านผู้ชมครับ ล่าสุด ฮุน มาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา เล่นใหญ่เดินหน้าฟ้องร้องผู้นำโลก กูถามจริงๆเถอะ มึงจะฟ้องใคร ฟ้องประชาคมโลก ฟ้อง UN ฟ้องไปเถอะครับ แต่ความจริงแม่งอยู่ที่ชายแดน ไม่ใช่บนเวทีประชุมหรูๆ ที่มีแอร์เย็นๆ อนุทินออกมาพูดว่า ผู้นำทุกประเทศก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศตนเอง เออ กูเห็นด้วยแหละ แต่คำถามคือ ไทยเราจะรักษาผลประโยชน์ยังไง จะรักษาแบบผู้ใหญ่ใจดี ปล่อยให้เขมรมายั่วยุทุกวัน หรือจะรักษาแบบจริงจัง ปกป้องอธิปไตยของเราให้โลกเห็นไปเลย กูอยากบอกตรงนี้เลยนะ การที่เขมรเล่นละครเวที ใช้เด็ก ใช้ผู้หญิง ใช้พระมาเป็นโล่แล้วร้องไห้ต่อเวทีโลกว่าไทยรังแก มันคือเกมป้ายสีที่ตั้งใจหลอกตาสังคมนานาชาติเต็มๆ แต่พี่น้องครับ ภาพจริงมันอยู่ที่ชายแดน ภาพจริงมันคือทหารไทยถูกยั่วยุทุกวัน ถูกบุกรื้อรั้ว ถูกท้าทายศักดิ์ศรีทุกคืน ไทยเราต้องส่งสัญญาณชัดๆ ครับว่า เรารักสันติ แต่ถ้ามึงเหยียบเส้น เราจะปกป้องอธิปไตยจนหยดสุดท้าย กูพูดเลย เวลานี้เราไม่ใช่ฝ่ายต้องกลัวคดีในเวทีโลก แต่เป็นเขมรต่างหากที่ควรจะกลัวภาพจริงหลุดออกมา ว่าใครกันแน่ที่ใช้เด็กกับผู้หญิงเป็นโล่ป้องกันตัวเอง
หัวข้อที่ 5 โดนกระสุนยางแต่ได้รางวัลข้าวแกง ท่านผู้ชมครับ ล่าสุดมีภาพโผล่มาแล้ว ทหารกัมพูชาโดนกระสุนยางไทยเต็มเบ้าตา เจ็บจริงไม่จกตา แต่ประเด็นคือ ฝั่งกัมพูชามันเอาไปปั้นใหญ่เลย ไม่ใช่แค่ปลอบใจธรรมดา แต่แม่งถึงขั้นมอบรางวัลผู้กล้า จัดเลี้ยงข้าวแกงไก่ย่างให้เลย โดนยิงทีเดียวกลายเป็นฮีโร่แห่งชาติ มีรางวัลปลอบขวัญ แถมอาหารฟรีอีก นี่คือวิธีการสร้างภาพของกัมพูชาชัดๆ ครับ เอาทหารเจ็บมาปั้นเป็นดราม่า แล้วจัดฉากให้เหมือนนักรบหัวใจเหล็ก เพื่อให้สังคมโลกมองว่า เห็นไหม ไทยรังแกจนทหารเราต้องเสียสละเลือดเนื้อ แต่เอาจริงๆ นะ โดนกระสุนยางแผลเดียว ไม่ได้ทำให้มึงเป็นวีรบุรุษดอก ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับ ถ้าวันนี้ทุกประเทศใช้วิธีนี้ โดนยิงยางปุ๊บ ได้รางวัลข้าวแกงปั๊บ งั้นสนามรบแม่งก็คืองานเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ข้าวแกงฟรีดีๆ นี่เอง กูบอกเลย ถ้าอยากได้รางวัลจริงๆ ไม่ต้องรอให้โดนยิงยางหรอกครับ ไปสมัครแข่งกินจุในตลาดนัด กูกล้าพนันเลยว่า ได้ไก่ย่างฟรีเร็วกว่าอีก หัวข้อที่ 6 ใช้เด็กกับพระเป็นโล่ นี่มันสงครามหรือคณะละครสัตว์ ท่านผู้ชมครับ กูแทบจะเดือดจนเลือดขึ้นตา โฆษกกองทัพภาค 1 พลตรีสุรวิทย์ แดงจันทร์ ออกมาแถลงน้ำตาคลอว่า ฝั่งกัมพูชาแม่งเอาเด็ก ผู้หญิง พระสงฆ์มายืนเป็นโล่ด้านหน้า ถามจริงๆ มันยังเป็นกองทัพอยู่ไหมวะ หรือเปลี่ยนอาชีพไปเป็นผู้กำกับละครเวทีกันหมดแล้ว เพราะสิ่งที่ทำแม่งไม่ใช่ยุทธวิธีทหาร แต่คือการจัดฉากโคตรต่ำต้ม เอาเด็กกับผู้หญิงออกมาเสี่ยงตาย เพื่อจะได้มีภาพเหยื่อไปขายโลก กูพูดตรงๆ เลยนะครับ นี่มันไม่ใช่อารยะ ไม่ใช่มนุษย์ที่มีเกียรติด้วยซ้ำ เพราะทหารที่แท้จริงมันต้องยืนแถวหน้า รบกับทหาร ไม่ใช่ผลักเด็กกับพระไปตายแทน นี่แม่งคือขี้ขลาดระดับโลกดีๆ นี่เอง แต่ที่โฆษกกองทัพภาค 1 พูด กูเห็นด้วยเต็มๆ เลย ไทยเราจะไม่หลงกล ไทยเรารู้ทันว่ากัมพูชามันเล่นเกมสกปรกอะไรอยู่ เอาภาพเด็กผู้หญิงพระมาบังหน้า แล้วหวังให้โลกคิดว่าไทยใจร้ายทำร้ายคนบริสุทธิ์ แต่โทษทีนะครับ คนทั้งประเทศนี่แหละ เป็นพยานว่าใครกันแน่ที่แม่งสร้างละครเวทีใหญ่กลางชายแดน และจากนี้ไทยไม่ใช่ผู้ใหญ่ใจดีอีกต่อไปครับ ใครละเมิด จับ ใครยั่วยุ กูจะลากขึ้นรถผู้ต้องหา แล้วจับยัดชังเต ไทยจะยืนแบบทหารรบกับทหาร ไม่ใช่ปล่อยให้ใครเอาประชาชนมาหากินทางการเมืองอีกต่อไป หัวข้อที่ 7 ตอบโต้แบบไม่ยั้ง รถน้ำ แก๊สน้ำตา กระสุนยาง พร้อมลั่น ท่านผู้ชมครับ ฟังให้ชัดเลยนะ จากนี้เป็นสัญญาณชัดเจนของไทย ไม่เล่นเกมและ ไม่ยอมให้ใครมาหาเรื่องแล้วเดินยิ้มกลับบ้าน กองทัพกับตำรวจเขาตั้งหลักแล้ว รถฉีดน้ำ แก๊สน้ำตา กระสุนยาง ถูกจัดเตรียมไว้เป็นเครื่องมือควบคุมสถานการณ์ ทันทีที่มีการละเมิดหรือยั่วยุข้ามเส้น อย่าเข้าใจผิดว่าไทยอยากใช้ความรุนแรง แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามตั้งใจจะสร้างภาพ หรือใช้คนบริสุทธิ์เป็นโล่ เราจะไม่ยืนดูให้เป็นเรื่องเลวร้ายทั่วโลก สรุปคือ ใครยั่วยุ จับทันที ขึ้นรถผู้ต้องหา เดินทางไปดำเนินคดีตามกฎหมายไทย ใครใช้คนเป็นโล่ ตัดบทการปฏิบัติแบบทหารต่อทหารให้ชัดเจน ปกป้องประชาชนก่อนเสมอ ทุกหน่วยพร้อมปฏิบัติการแบบมีมาตรฐานสากล ยึดกฎหมาย และลดความเสี่ยงของพลเรือนไปพร้อมกัน ฟังดูเข้มข้น ก็ต้องเข้มขนาดนี้แหละถึงจะได้ผล เห็นด้วยไหมครับ เพราะตอนนี้ไม่ใช่เวลาให้การแสดงหรือละครเวที มากระทบความปลอดภัยของคนไทย ใครคิดจะลองของ มาดูผลเลยว่าไทยตอบยังไง ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราเล่ามาทั้งหมด ตั้งแต่คำพูดของอนุทิน การสร้างภาพของกัมพูชา การเอาเด็กผู้หญิงพระมาบังหน้า ไปจนถึงทหารโดนกระสุนยางแล้วได้รางวัลข้าวแกง มันชัดเจนแล้วว่านี่ไม่ใช่เกมเล็กๆ แต่คือสงครามจิตวิทยาเต็มรูปแบบ และสิ่งที่ไทยส่งสัญญาณออกมาแล้วก็คือ เราจะไม่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกต่อไป ใครละเมิด จับ ใครยั่วยุ ปราบ นี่ไม่ใช่การขู่ แต่มันคือคำประกาศชัดเจนว่า ทหารไทยจะสู้กับทหาร ไม่ใช่ปล่อยให้ละครน้ำเน่าของกัมพูชามาหลอกโลกได้อีก และจากนี้ไปถ้าใครเหยียบเส้น กูบอกเลยครับ ไฟชายแดนจะลุกโชนแบบที่เขมรไม่มีวันลืม เป็นอย่างไรบ้างครับกับข่าววันนี้ เห็นดีเห็นงานกันไหมครับ ลุงว่าก็ค่อนข้างสวนกลับดีนะครับ ดีกว่ายืนนิ่งๆ ตอบโต้ได้สาแก่ใจ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ